ช่วยด้วยค่ะ น้องท้องอืดอุ้มเรอยังไงให้ได้ประสิทธิภาพ วันนี้นะคะหมอเจินจะมาสอนเทคนิคของการอุ้มเรอน้องนะคะ ว่าทำไมเราต้องอุ้มเรอลูกนะคะ เพราะกระเพาะอาหารของน้องเนี่ยมีขนาดเล็กใหญ่กว่าไข่ไก่นิดเดียวเองค่ะ เมื่อน้องดื่มนมเข้าไปนะคะ ก็จะกลืนลมเข้าไปด้วยค่ะ หากว่าเราช่วยอุ้มเรอไม่ถูกวิธีและน้องไม่สามารถเอาแก๊สออกมาจากกระเพาะอาหารได้ อาจจะทำให้เกิดภาวะของน้ำนมย้อนกลับมาในหลอดอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ และน้องก็จะมีอาการหายใจคลืดคลาด หรือมีอาการอาเจียนพุ่งออกมานะคะทีนี้เรามาสู่กระบวนการของการอุ้มเรอนะคะท่าแรกนะคะ ดูไปด้วยกันเนาะเราสามารถจับน้องนั่งนะคะ และโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ บริเวณของมือขวาเรานะคะทำท่าเก๊กรอเลยค่ะ รอเลยนะคะ จับบริเวณของใต้คางของน้องนะคะ แต่เราจะไม่รัดเข้าไปตรงลำคอของน้องนะคะ เพราะจะไปอุดกั้นทางเดินหายใจของน้องได้ค่ะ และเมื่อเราจับน้องนะคะแบบนี้นะคะ อีกมืออีกข้างหนึ่งเราก็จะเคาะหลังกึ่งกลางหลังของน้องเบาๆค่ะนะคะนี่ก็จะเป็นท่าแรกในการอุ้มเรอค่ะ ท่าที่สองนะคะ เราเรียกกันว่าท่าซูเปอร์แมนค่ะ แล้วก็จะจับน้องค่ะ ให้นอนบริเวณของสันมือนะคะลำแขนของเรานะคะ โดยที่จมูกของน้องนะคะ จะไม่อุดไปกับแขนของคุณแม่ค่ะ และมือในด้านนั้นนะคะ เราจะจับบริเวณของสะโพกของน้องเอาไว้นะคะ ต้นขาสะโพกตรงนี้เนาะน้องก็จะนอนอยู่ในบริเวณของแขนคุณแม่นะคะ และศีรษะของน้องค่ะ จะอยู่สูงกว่าบริเวณของลำตัวค่ะ แล้วเราก็เอามือค่อยๆเคาะบริเวณของกึ่งกลางหลังนะคะท่านี้คุณแม่จะเมื่อยแขนบริเวณด้านที่เป็นข้างรับน้ำหนักนิดนึงนะคะ และท่าสุดท้ายค่ะ คุณแม่ใช้ผ้าพาดบ่านะคะ จับน้องนะคะพาดเข้าไปนะคะ บริเวณเหนือบ่าของเรา โดยที่ศีรษะนะคะของน้องเนี่ยเลยจากบ่าของคุณแม่มานะคะ และเอามืออีกข้างหนึ่งค่ะ ประคองบริเวณของกลางหลังไว้และเคาะเบาๆค่ะท่านี้ก็จะเป็นท่าอุ้มเรออีกท่าหนึ่งค่ะ และลำท้องบริเวณของท้องของน้องค่ะ ก็จะกดอยู่กับบริเวณของบ่าของเรานะคะท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ช่วยขับลมได้ดีอีกท่าหนึ่งค่ะ หลักๆก็จะมีเทคนิคอยู่ 3 ท่าด้วยกันนะคะ ในการช่วยอุ้มเรอน้องค่ะ ลองค่อยๆไปหัดทำกันดูนะคะบ๊ายบายหากคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีคำถามข้อสงสัยในการดูแลทารกแรกเกิด ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วหมอเจินจะมาตอบทุกข้อข้องใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เจอกันค่ะ
Dodo love.